เนี่ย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 เร็วเอาให้ได้เอาให้ได้เร็วเร็วเนี่ยเนี่ยเนี่ยครอบเลยครอบเออ ลุดเลยลุดเลย
โชว์วันวันวัน
โชว์หวานโชว์หวานเออเร็วเร็วหวานชอบเออนั่นแหละ โอ้ยปลาอะไรผมว่าจะเป็นกระโห้มั้งเมื่อกี้เนี่ย หางดำเลย
ยอมปิดเลย
ผมมาเนี่ยมาตายฝั่งเนี้ย
ไหนตั้งนานเลยอ่ะหนวดไปป่าเข้ามาตรงนี้เลย
ไปไหนเมื่อกี้นี่
ผมว่ากระโห้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยดำเมี่ยมเลยเมื่อกี้เนี่ย ยีซกเนี่ยเอาเรามาดูกัน
เธอเธอดึงคนเลย
ดูจะไปโผล่แหใครเนี่ย เดี๋ยวโชว์ยกขึ้นมา ลุมกันอยู่ สี่ห้าเซียนพี่น้องหนึ่งเซียนสองเซียนสามเซียนสี่เซียนห้าเซียนพี่น้องเนี่ยเซียนเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วใจร้อนไปหน่อย โอ้เซียนเดโชครับพี่น้อง ลงไปแล้วครับลงไปแล้ว
ขึ้นแพ ขึ้นแพมัน
เซียนจือเดโชครับพี่น้อง โอ้โหเฮ้ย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 บึ๊ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ทำท่าวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลามันใหญ่กว่าท่านหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยมือซ้ายมือซ้ายท่านเฮ้ยเร็วเฮ้ยเบบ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 เรียบร้อยขี่โคน ปึ๊บเรียบร้อยอีกขี่โคนพี่น้องเลย มามาอยู่เสียอากหรือเปล่า เสียอากทุนหัวจ๋าเออเบ้อเออเฮ้ยตัวนั้นอยู่นี่เองพี่น้องเอ้ยสุดยอดสุดยอดอยู่นี่เองนี่แหละนี่แหละตัวมันเนี่ยตัวมันอยู่นี่แหละ ตัวตัวตัวคนละตัวเมื่อกี้เมื่อกี้ตัวดำคนนี้ ตัวดำคนนี้เออเออเออนั่นแหละเอา ครับเรียบร้อยครับยี่ซกพี่น้องยี่ซกเนาะ อ่ายี่ยี่ซกโดนแหทีไปเลย เออเออ
แต่ตอนนั้น
ตามกันอีก
หนาวทำ